อมบ๊วยแก้มตุ่ย แมนยูพ่ายบาเยิร์น ศูนย์ต่อหนึ่ง ตกรอบ UCL ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิ่งบอลออนไลน์เด้อเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า แมนยูไนเต็ดตกรอบ UCL ด้วยตำแหน่งบ๊วยของกลุ่ม เอ หลังแพ้คาบ้านต่อบาเยิร์นมิวนิกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ นัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังเหย้าโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิก เอริก เทนฮากกุนซือเจ้าบ้าน มีทางเดียวที่สิเข้ารอบ สิบหก ทีมคือต้องเอาชนะให้ได้ แล้วลุ้นให้อีกคู่ในกลุ่ม เอ ซึ่ง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนพบกับกาลาตาซารายจบด้วยผลเสมอกัน เลือกจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ใส่หน้าเป้าเป็นตาสมุสฮอยลุน ทั้งเกมลุกร่วมกับอันโตนี บรูโน่ แฟร์นันด์ และอเลฮานโดร การ์นาโช ด้านทีมเยือนของโทมัส ทูเคิลซึ่งเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ ไปแน่นอนแล้ววางหมากมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกัน โดยใส่หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่ เคนทำเกมลุกร่วมกับเลรอย ซาเน่ จามาล มูเซียลา และคิงเลโกมัน เกมในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกฝั่งของยูไนเต็ดต้องเสียกองหลังโตเก่งอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์ซึ่งบาดเจ็บโคนขาหนีบจนเล่นต่อบ่ไหว เฮ็ดให้ต้องเปลี่ยนตัวจอห์นนี่ อีแวนลงมาแทน ในนาทีที่ สี่สิบ ก่อนจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ที่ยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์ ครึ่งหลังกลายเป็นบาเยิร์นมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ เจ็ดสิบ จากจังหวะที่แฮร์รี่ เคนแทงบอลเข้าเขตโทษให้คิงเลโกมันได้ล่อเป้ายิงจ่อๆด้วยขวาบ่เหลือ ส่งให้เสือใต้บุกนำ หนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นบ่มีประตูเกิดขึ้นเพิ่มเติมอีก เฮ็ดให้สุดท้ายจบเกมเป็นบาเยิร์นมิวนิกชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ เก็บได้ทั้งเบิด สิบหก คะแนนในฐานะแชมป์กลุ่ม เอ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบด้วยการจบอันดับ สี่ สุดท้ายของกลุ่ม เอ โดยเก็บได้เพียงแค่ สี่ คะแนนใครคิดเห็นอย่างใดกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ
หากใครกำลังมองหาเว็บสำหรับการพนันบอล เราขอแนะนำ Soccer เก้าสิบเก้า สุดยอดเว็บไซต์แทงบอลออนไลน์สำหรับคอบอลเว็บเดิมพันครบวงจรที่เปิดให้บริการหลากหลาย แทงบอลครบทุกลีก ทั้งบอลเต็ง บอลสด บอลชุด และบอลสเต็ป แทงได้ตั้งแต่ สองถึงสิบห้า คู่ และมาพร้อมกับโบนัสคืนค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แทงได้ไม่มีขั้นต่ำ เรทราคาน้ำที่ดีที่สุด สามารถสนุกได้ทุกที่บนโทรศัพท์มือถือ มั่นใจทุกการเดิมพันไม่ผ่านเอเย่นต์การันตีความมั่นคง ปลอดภัย สร้างรายได้ง่ายๆ มีแอดมินให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าช้ารีบมาสมัครสมาชิกแล้วมาสนุกกันกับ Soccer เก้าสิบเก้า